ช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นวงการไหนนะครับผมคิดว่าการตลาดเนี่ยมีผลไม่แพ้กับเรื่องประสิทธิภาพเลยนะครับอย่างที่เห็นนะครับไม่นานเนี้ยวงการคอมพิวเตอร์เองนะครับทั้ง Intel ทั้ง AMD เนี่ยมีการพยายามโปรโมทฟีเจอร์แล้วก็ชื่อใหม่ของเขานะครับ Intel เนี่ยกลายเป็น Intel Core Ultra นะครับมีหน่วยประมวลผล AI ใส่เข้ามานะครับ AMD เองนะครับก็ไม่ยอมนะครับเปลี่ยนเป็น Ryzen AI เข้ามาด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่ายุคนี้มันยุค AI ไงครับการที่ rebrand ตรงนี้ครับมันก็เริ่มจาก Mobile CPU ก่อนนะครับพวกโน้ตบุ๊กแล้วก็ handheld device ทั้งหลายครับพวกนี้ Intel ทำไปก่อนหน้านี้แล้วครับแล้วก็ AMD เนี่ยจะมีการทำมาเหมือนกันนะครับมีการเปลี่ยนชื่อใน gen หน้าให้เข้ามาตรฐานของ Microsoft Copilot Plus AI PC นะครับแต่ดูเหมือนสำหรับ AI ของ AMD เนี่ยมันจะไม่ใช่แค่นั้นนะครับเพราะว่าข่าวลือก่อนหน้านี้ครับมันจะไม่ได้ใช้ชื่อ Ryzen AI 7 Ryzen AI 9 8000 ต่างๆ ตามที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ แต่ว่าเขาจะมีการเปลี่ยนยกใหม่เลยนะครับยกทั้งตระกูลใหม่เป็น Ryzen AI แล้วก็ตามด้วยรหัส 100 Series นะครับก็คือเริ่มศักราชใหม่ไม่ใช่ Ryzen 9 อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเป็น Ryzen AI 100 เท่าไหร่ 200 เท่าไหร่ เหมือนกับของฝั่ง Intel Core Ultra 185H อะไรอย่างนั้นอะไรครับ คือข้อมูลของไอ้ Ryzen AI 100 200เนี่ยครับที่ผมว่าไปเป็นข่าวหลุดออกมาก่อนหน้านะครับแต่ล่าสุดนี้มีข่าวหลุดออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่ผมอ่านดูแล้วรู้สึกตลกมากเลยนะครับตลกแบบเฮ้ยคิดได้ยังไงวะเนี่ยฮะครั้งนี้ครับเขาจะไม่ใช้ชื่อ Ryzen AI Series 100 หรือว่า 200 นะครับแต่ว่าเขาจะเริ่มด้วย Ryzen AI 300 เลยนะครับเพราะอะไรครับนึกออกไหมฮะให้เวลาคิดแป๊บหนึ่งครับ สาเหตุนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับคุณลองไปดูชื่อฝั่ง Intel เลยครับ Intel ปัจจุบันครับ Core Ultra อะไรฮะ Core Ultra 7 100 อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็รุ่นต่อมาครับ Lunar Lake อะไรอย่างนี้นะครับก็อาจจะเห็น Core Ultra 200 Series นะครับนึกออกยังฮะว่า Intel เนี่ย100 กับ 200 ครับ AMD มาไงครับมาถึงเปิดตัว Ryzen AI 300 เลยนะครับโอ้โหแน่นอนอยู่แล้วสิครับว่าเลข 300 มันก็ต้องเยอะกว่า 200 ต้องเยอะกว่า 100 ใช่ไหมสำหรับคนทั่วไปแล้วเนี่ยก็คงเห็นแล้วนะว่าเฮ้ยไอ้ Ryzen AI 300 แม่งก็ต้องล้ำกว่า Intel Core Ultra 200 สินะอะไรอย่างนี้ถึงแม้ว่าคนที่อยู่ในวงการเขาคงรู้อยู่แล้วว่ามันเริ่มมาที่ตัว 300 เลย ไม่ใช่เหรอโอเค อันนี้ก็อาจจะเป็นแค่ข่าวลือเฉยนะครับ แต่จะจริงไม่จริงอันนี้ไม่รู้นะครับ อย่าหาว่าผมโจมตี AMD นะ เพราะว่าผมไม่ได้พูดขึ้นมาเองนะครับ ผมอ้างอิงจากข่าวของเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับ แต่ถ้าให้มองกันเลยนะ มันก็ไม่แปลกครับ คุณลองไปดูประวัติการตั้งชื่อของสินค้า AMD นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ กลุ่มเมนบอร์ดเนี่ยไม่นานมานี้เองนะครับ ยุคหลังๆเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อชิปเซตมาจะทับของ Intel อยู่แล้วนะครับ จนกระทั่ง Intel เองเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนชื่อหนีไปเลย อย่างเช่นตัวแบบ B650 เนี่ยครับมันทับกันเลยจน Intel เนี่ยต้องเปลี่ยนไปขิงกับว่า B660 เว้ยตัวเลขเยอะกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าชื่อ CPU เนี่ยเราก็เห็น Intel Core i3 i5 i7 i9 มา i3 i5 i7 แล้วกัน i9 เพิ่งมาหลังๆนะครับ แล้วก็ AMD นะครับมี Ryzen 3579 ตามมา คือมันตัวเลข 3579 เหมือนกันนะครับ อาจจะทำให้คนที่แบบว่าดูแล้วไม่รู้ว่าใครก๊อปใคร หรือว่ามันจะมีตัวเลขมีความหมายอื่นอะไรหรือเปล่านะครับ แต่อันนี้ก็เป็นประวัติที่ก่อนหน้านี้เราได้เห็น AMD ตั้งชื่อคล้ายๆ Intel มาแล้ว ครั้งนี้จะตั้งชื่อมันคล้ายๆ แล้วก็เอาให้มันบวกตัวเลขเข้าไปอีก 1 ระดับให้มันดูแรงกว่า ดูอลังกว่า ดูขิงกว่าอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ และคำถามก็คือเราจะเปลี่ยนมาใช้ไอ้ Ryzen AI 300 เนี่ยเมื่อไหร่นะครับ ตามรายงานเขาบอกมาว่าแม้ว่าตอนนี้ครับ Ryzen AI มันจะมีอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็น Ryzen AI แบบ 8,000 ใช้ชื่อรหัสเดิมๆเนี่ยมาใส่คำว่า AI เข้าไปเท่านั้นนะครับ แต่ว่าไอ้ Ryzen AI 300 เนี่ยครับมันจะเป็นรุ่นหน้าก็คือรุ่นใหม่เลย น่าจะมาตรงรุ่นกับ Intel Lunar Lake อะไรอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็จะใช้ code name ของตัว CPU เป็นพื้นฐาน Zen 5 แล้วนะครับ แล้วก็ใช้ GPU เป็น RDNA 3.5 นะครับ XDNA NPU เป็น Gen 2 แล้วนะครับ พลังการผล AI ได้ประมาณ 30 trillion operations per second นะครับ ประมาณว่าอันเนี้ยจะเป็นโปรเซสเซอร์ที่เน้นในยุค AI ของจริงของทาง AMD นะครับ ในขณะที่ตัว Ryzen AI 8000 ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ครับ มันก็แบบมีการใส่ NPU เข้ามา แต่ว่า NPU ของมันเนี่ยก็ไม่ได้ทรงพลังเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวนี้ครับ มันจะเป็นยุคของ AI PC สำหรับค่าย AMD อย่างแท้จริงนะครับ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ ตอนนั้นก็มารอดูนะครับว่า Apple M4 เนี่ยก็มีการโฆษณา AI ไปดีเหมือนกัน ตัวนี้ก็โฆษณามาดีนะครับ Qualcomm Snapdragon X เปิดตัวไปก่อนหน้าก็โฆษณา AI เหมือนกันนะครับ หลังจากนี้ครับเราก็น่าจะได้ก้าวเข้าสู่ยุค AI อย่างเต็มรูปแบบแล้ว แต่ว่าผมรู้สึกว่าไอการตั้งชื่อพวกนี้ฮะมันอยู่แค่การขิงเท่านั้น เพราะว่าจริง ๆ แล้วใช้งานเป็นยังไง ก็ต้องมารอดูในเรื่องเลยฮะ